ครับประเทศนี้บ่าวสงกรานต์เพิ่น เห็นยังเพื่อน ตำแจ่วพริกเผาบ่เพื่อน
จ้า
มาจ้าเพื่อน
เดี๋ยวเบิ่งอันคันแม่ค้าตำสากที่ดีจังซี่เข้มกับหม่องเด้อครับอย่าไปซื้อเด้อครับร้านใดครับ
จับเรื่องใดเพื่อนจับเรื่องใดต้องจับเรื่องใด
ครับซุปถั่วแปบใส่กับมะเขือครับ
เนี่ย
แด้ต้องเนียงก่อนนะจ๊ะ
เดี๋ยวครับนี่เขาเอาเปลือกดำมันออกก่อน
นี่เผาเกินบ่เนี่ย
ใส่คานหน่อยเนาะ
เนี่ยแม่นต้องเผาแบบนี้แหละถ้าเผาแบบนี้มันสิบ่เปื่อยเขาต้องมะเขือต้องเผามันไม่เปื่อยครับ
ใส่แต่เราไปไป
แต่เอาความดำออกก่อนครับ
ลงใส่หน่อย
แม่นแกะออกก่อน
เสียมหิวอ่ะเหรอ
หิวเขา มันแดดให้
นี่นะครับมันสีหวานมันสีหอมหวาน
คลิปนี้สิมี การต้มการกินแล้วครับปัดที่นี่ ตอนที่ 3
โอเคเลย
ใส่อยู่บ่
ใส่ตำน้ำกันเลย
นี่ครับ
มีพริกหยวกแล้วก็บักถั่วแปบ
อะไรเพื่อนตัวแปบ
เนี่ย ถั่วลันเตา
อ๋อ แปะให้แล้วใช่ไหม
เต้าปลาแดกนัวนี่แซ่บอยู่แล้วเฮ็ดหยังก็แซ่บ
เพี้ยนไปอยู่กรุงเทพโดนกี่ปีครับเพี้ยน
โอ้ยอยู่มาโดนเติบ
<laughs> ก็อีกเรื่องครับ เพราะว่า เขาอยากเป็นโค้ชไง
ว่า
เขาจะบอกให้ลูกทีม วิ่งตามนี้นะเขาเลยบอกว่า วิ่งขึ้นหน้าแล้วแล่นลัดเลยนะ
อะไรนะแหลนลัดมังหู
เอาสิบ่เฮ็ดเบิดเฮ็ดพอดีแซ่บโอเค
นั่นแหละ เขาบอกว่าให้วิ่งไปข้างหน้าแล้วแล่นลัดเลยเขาบอกว่าเพราะว่า
มีถั่วแปบมีพริกหยวกแล้วก็
มันเป็นคลิปไอ้มันเป็นคนไทยพอกระเทินนะ
มะเขือครับ แล้วก็ปรุงรสพอดีเลยแซ่บๆเลยนะทีนี้นะ
อ๋อ
เสียฝีมืออยู่แล้วครับทีมงานการเทียมมาก
เดี๋ยว เราต้องยั่วให้เข้ากันก่อนนะครับ
ยังอะไรนะ
ยั่วยั่ว
ย่องบ่
ยั่วยั่ว
ยั่วอ๋อ
น้ำปลาร้า น้ำปลา
ในเลื่อนต้อง
ครับ
เอา
ถลายนิดนึง
หมดแล้ว ชูรสดิ
ใช้เพื่อนเพชรอัน ปฐมกับเอียงเขาจับกันยังไงก็
เออนั่นแหละชูรส
ฉากไหมเฮ็ดให้เบิ่งนะ
โอ้ยเฮ็ดไปเฮ็ดแม่
เฮ็ดไปโลดเพื่อน ปฐม
นี่แหละครับนี่แหละครับ
ได้บ่เนี่ย
เขาจะจับแบบนี้ไหมเพื่อน
เมนูที่แซ่บ
ว่า
นี่แหละ
ได้บ่กับพี่
ซุปรวมครับ
จับโอ้จับจังซี่เพื่อน
โอ้ย
แต่ภาพประสบการณ์
ลืมใส่หัว
จังซี่บ่
อันนี้สองมือเลยครับ
ลืมใส่หัว
โอ้ยัง นี่แหละที่แซ่บเขาต้องใส่กระเทียมสด
เจ้าให้นี่
รับรองสีหอม
สุดยอดเลย
ของคุณแม่เองเด้อ
โอ้
แกบอกคุณแม่เอง
อันนี้เขาฮ้อนป่ะนี่
แม่นครับตัวอีกคลิปนึงอยู่ไสบ่
โอ้สุดยอดครับ
นี่เด้อกินนี่
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเลย
โอ้หอมคักดีว่ะเฮ้ย
นั่นแหละแซ่บเลยเราไปที่นี่นี่แหละเมนูที่ได้คุยงาม
ตำซ้ำนั่นบอกแปลบ่ได้ตำเลยบ่
เออ
ๆบ่ต้องหลายหรอก
บ่มันบ่ได้การแล้วกับเขาวฮ้อนหลายแล้ว
งาน มันหลายอย่างหลายอย่าง ครับรอเบิ่งรอตอนชิมครับ
ธรรมดาเขาเรียกเนียนบักเขียครับ
<laughs> แมน
จ้ะ
ตอนนี้มันหลายอย่าง
อันนี้เนียนบักแปบด้วยอะไรแปบไม่รู้
นี่แหละที่แซ่บเชื่อรส
เอามาประเทศนี้
เจ้าใส่จานด้วย
ใส่เข้าไป
ใส่ยังเพื่อน
ใส่ใจ
เด้อกูหาคำละละใส่ใจแล้วเพื่อน
ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำ
เจ้าใส่จานได้บ่
เออในการเลยใส่เลยคือเอาตามแต่เตี้ยใส่จานก็ได้
มันจะจำง่ายกว่า
นั่นจำไง
เอาใส่ตอนปลาแดกวะ
บ่แล้วแต่เพี้ยน
ลงไปบ่เพื่อน
ยังไงทานเอาย่อบ่นี่
ลงไปบ่แก้วห้อง
เอาลงเลยเพื่อน
กูจะขึ้นเลยเนาะ
ความแสบเนาะ
แซ่บอยู่
ขาดไม่ได้ก็คือ ปลาร้านะครับ ปวดซิมน้ำปลาแดกความครับ
เอาสิใส่อันข้าวคั่วให้น้ำไปเด้อใส่ข้าวคั่วให้น้ำนะ
นัวนัว
อีกสูตรหนึ่งครับ
มันสมบูรณ์แบบเลย
รู้สึกว่าแฮดคอ
แล้วก็โรยอันเขาพริกขั่วให้น้ำนิดนึงแค่นั้น
เนี่ยมันจะออกมาหน้าตาแดง
จบเลยนั่นแหละคือสุกอย่างงามแซ่บเลย
แม่น
เดี๋ยวไปรอชิมครับ เดี๋ยวเอาตำหุ่งไปถ่ายรูปก่อน
เอาไปก่อนก็ได้ครับ
ใส่
เฮ้ยสตาร์ทรถไว้กินไปแม่
เดี๋ยวว่าเป็นยังครับว่าเป็นยัง ผลิตน้ำมันเองอยู่
เนาะ
อันนี้เอาไปกินกับตำหุ่งความนี่
อ๋อแสดงว่า
ใส่แฟนครับแม่น
เพื่อน
ฮะ
มีพี่น้องอยู่ทางคนบ่ให้แถวทะเล
พุ่นทางซาอูเพื่อน
บา
โอ้ผักอีตูไว้ใส่น้องออมนี่
หนูเป็นยังแซ่บแล้ว กลมกล่อมอีหลีมื้อนี้อ้อมหนูไหม ไม่การ
แต่ละเพื่อน
เอาเราบอกเพื่อน
ทรพี่อยู่ทางไหนล่ะเฮ้ย
บ่มีทรพีเพื่อนมีแต่ชั่น
บอก
ชั่นนี่ใช่เฮาเหรอซ่อน
โอ้นี่ผักหอมว่ะ
บ่มีแตงมากินกับก็ได้เพื่อน
นี่เพื่อนโอ้ยกอกเพื่อนโอ้เขาบ่เห็น
นั่นละ ต้องเบิ่งหน้าตาทางพี่ครับมันยังเนี่ย
เบิ่งหน้าตาแม่ค้าครับ
เด้ๆแล้วเพื่อนนะ ไม่ได้เพื่อน เด้ๆ
เบิ่งเด้สีสันเด้
ได้ละ
พอละพอละพอละ
มันขาดผักหอมมาเฮ้ย
ใส่หัวน่ะ
แต่หอมไม่ค่อยกราบ
เคยไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เพื่อน
บ่
เคยขอหอมมาเหมือนสาวร้านก๋วยเตี๋ยวบ่
บ่
แม่ค้าขอหอมแม่ค้าเตี้ย
เบิดระบบซ้อน มีคำนี้บ่ซ้อน
ขนาดเขาอยู่เนี่ยไม่ดีบ่
สี่ด้าน
โอ้ยเย็นว่ะ
เป็นไงเพื่อน
ผมนิดนึงว่ะที่มึง
เอาซิมเพื่อน
ชิมกันนะ
อันละอันละนี่ยังแม่นซิมแท้ครับนี่
ผ่านหนังว่ะ
นี่ละคำเขาตู้ของ
จ้ะ
บ้านผมกินเลย
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเอาเฮ้ย
พอแล้วพอแล้ว ไป
เอามาไหมเอาไหมเอาไหม
เด้ๆเลยล่ะบ่ได้จานไหม
เบื่อแม่บ้าน
เอาไหมเอาอัน ล้างไว้พุ่น
โอ้ยบ่เป็นหยัง
ใส่ผงหอมหน่อยจ้ะ
เรื่องสิมาใหม่ก็ได้
โอ้เสียเกี้ยเขาใส่ด้วยนี่
สิมาล้างดอก
ต้มหอมมายังดี
บ่เป็นหยังดอก
ใส่ โอ้ลืมเลยว่ะ
นัวใส่ไอ้วัวนั่น
เอามาเอามา
นัวใส่
แต่อยู่นี่เผาอยู่นี่บ่อยู่นี่ว่าต้มมาเนาะ
เว้ย
ว่านบอกว่าเกียเคียเนาแล้ว
เรื่องลงไหนเอาเผาหรอมันลงน้ำเรียน
ก็
เออสีสันจะได้สดใส
แด่
แดร็กคูล่า แดร็กคูล่าทำไมเดินสดใสพอมันกินเลือดแดบ
เราขอแม่ นี่เพื่อน เดี๋ยวไปจบขอเลย
เอาละเอาละเอาละ
ไปไหมไปเลยไปเลย
เรามากินข้าวไปเลย
ไปเลยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เป็นหยังแดร็กคูล่าคือสีงามตัว
เป็นอย่างไรเพื่อน
มันกินเลือดแดบ
มันกินเลียดจีบมาจัดเราอ่ะ เฮ้ยเขินครับผมเขินเขินมาก
อย่าไปกินเด้อครับ เลือดดีฝาของ
นะครับบรรยากาศกินเขาอยู่ทงอยู่ทาเถียงหน้าผมเองครับ กับทีมงานนะครับมาครบเบิด สี่รายการมวนๆครับ
โอ้ยหน้าตาเป็นไง
กับข้าวกับหน้าตาจะแซ่บเกินนะเพื่อน ทำได้ไงเนี่ยเพื่อน
เฮ็ดอุจุนะ
บ่ให้จำนะครับให้คุยเอาอย่างเดียวเนี่ย
ครับตุ้ยเลยครับ
ตุ้ยเลยเต็ม
คำเขาไผไงเอาเต็มที่กับชีวิตเลยครับ
<laughs> ไปครับจัดไปไปเอาจัดไป
แค่น้ำพึ่ง
แต่อมนูในการนี่ครับนัว
แซ่บอยู่แล้ว
เอาเฟียงใหญ่ไปทางพุ่น
คมนี่
เฮ็ดหยังอีก
นั่นละ
นี่บัดนี้
หาหม้องนั่งโลดบ่เป็นหยังหม้องทำพู้น
โอ้
โอ้ยเนาะ
น้ำซุปของเสียบด้วยครับน้ำอ้อมหนู
บ่ตักตอนมันใส่ กวากซะก่อนนี่
บ่เป็นหยังครับ
นั่นหยังนี่
โอ้ตำทั่วแอนตำแตงครับเพราะว่าแตงโรยหนา <laughs> ตำหุ่งแอนตำแตง
นะโอเคละ
เอา พยากะอันนี้เอา
โอ้ จากนี่เล่นบ่
อันนั้นแม่แบ่งแน่นั่น
ทิปเขาวิเศษคือว่าไปเอาทิปเขามาเท่า
เอาเททิ้งมันน่ะหมอนนั่นแบ่งสู่บักอันมา
เอาบ่
หัวจานมีอีกอยู่ได้จานนั่น
กินนำแหน่
จานมีอีกอยู่เด้อเดี๋ยว
เนื้อจานมา
ตอนนี้กินก่อน
โอ้ยไม้ไทยมันคือดังแห้งเลยวะ
ข้าวม่วงบ่หมอน
เอามัวเอาไป
โอ้ กินข้าวอิ่มก็คิดฮอดบ้านเนาะเอาซุปบักแปบมาไว้นี่มัน
เอาละบ่กินเด้นี่
เอาเลยเอาเลย
กินไหมครับ
เอากินเลยครับกินเลยกินเลย
หัวเขา เอาไปทาง
นี่ไหม
ไปทางหุ่นนะ
แม่อำสิกินในเบิ่งครับ
นั่นกินนะครับกินเบิ้งเลย แซ่บๆ
โอ้ในอันเราพร้อมจะโดดเล่นเราพร้อมจะลุยกันมานานแล้วนะครับ
เอา
ทำงานทำงาน
เฮ้ยล่ะ
มาได้บัดนี้
ทิปเขาทางผมบ่มีโอ้อ๋อ
จกใส่ถ้วยเอาก็ได้นะ
อืมอืม
มีแต่สาย
ต้องมาแล้วไม่ต้องมา
ว่า
ต้องมาไม่ต้อง
เรียกเปลี่ยน
เดี๋ยวจังงั้นล่ำเอาเด้อ <laughs> เดี๋ยวล่ำเอาเด้อยามสิกินเขาขอเอาก่อน
เราจะลำขอข้าวกันนะครับ
โอ้มีติ๊บเดียวนี่ป่ะ
อืม
พี่ดิพี่ดิ
ความเพียงคือบักหลายนะ
บ่มีสายคือเก่า มันก็ค่าสายนี่
อวยไปทางผมก็ได้เอาโจ๊กน้ำเจ๊กิก็ได้
โอ้ย จักหน่อยก็แล่นหมุนของกองเพียงบ่ได้กิน
นะครับ
เงียนโหลดนะ
หนูแล้ว
มึงอยากเขาจะตอนมาพุ่น
กินครับกินแล้วกินแล้ว
ผมสิบรรยายให้จากให้นายอ่านเพิ่นบรรยายนะครับ
เป็นไงเฮ็ดไหนต้องกัน
ครับบรรยากาศมันอ่อมหนู
ในการเนาะ
ซุปบักถั่วแปบมะเขือพริกหยวกใส่กันครับแล้วก็มีตำบักแตง ครับอ่อมหนูขัวหนูขัวหนูสองโตใส่อัน
สาม
หมูสามโตแล้วก็นกสองโตนะครับมื้อนี้เด้อ
โว้ได้อยู่ย่ามมีบ้าน
โอเคครับ
กินเลยครับ
กินเลยมีนายอ่อนทัวนายอันครับ
ใน
บ่าวเดเด
เบาสงกรานต์
สงกรานต์ครับ
ในภูมิในนุ่น
เสียงนนท์แล้วก็นี่ครับ
ตำบักหุ่งครับ
ตู่ภูมิ
อืม
แล้วก็ไอ้บ่าวครับกินของกันมื้อนี้
ครับผมตำหุ่งกับ
ครับผม
กินหลายไปเลยครับ
โอ้ตำหุ้งวะนี่นึกว่าตำบักแตงโทษครับ
แอนแตงนะครับเพราะมีแตงเอาโรยหน้า
นายอันเบิ่งแน่นั่นเห็นว่านั่นไอ้ด้อม
โอ้
โอเคครับเดี๋ยวขอเบิ่งบรรยากาศการกินนิดนึงนะครับขอสักนาทีนึง
โอ้แต่ที่ใดโอ้นี่นะ
เจ้าไปนั่งกันไป
โอ้ยลวกหน่อยวะ
มักแซ่บป่ะมักยัง
ปิ้งโตไอ้ลองให้เนาะเสียงของเขาไปถ่ายอยู่เขาใส่บ่วงอยู่
โอ้
ใช่ล่ะพวกทีมงานที่ด
กวนทาทานแล้วไป
ใส่ปลาครับตำ
โอ้
แล้วพวกำพวกนั้นไปเรื่อยๆเนาะเลาะไปเรื่อยๆเลยไหม
ครับเซ
อ้อมไปบ้านให้เด่น
อืม
โอ้ดังลงมาหลังเฮียน
นี่เด้อ
โอ้ยเด็ก
อันนี้
โอ้กินทำมีเพชรเกิน
ครับ
ของผมต้องแบบ
ลูกหลงยานหาลูกเด้
ต้องส่งน้ำกินของแซ่บก่อน
อืม
ยังให้น้ำมัน
ไปบ่ได้
ใส่
งั้นไปก็ได้
อืมอืม
กินเลย
ให้ล้ำก่อนเด้อ
เนาะ
รายการ
ขอเขาก่อนยังได้แล้วได้แล้ว
รายการในอันมาโอ้ในอ่อนทั่ววะ
ตกมาตีมื้อแรงเฮ้ย
<laughs> ได้กินแล้วครับได้กินแล้ว เอาให้แล้วครับเอาให้แล้ว
ออมรู้ครับวันนี้สุดยอดมากบอกเลยว่าที่เด็ดออมหนูใส่นก
ว่าทิปเขาบ่ถึงเพิ่นครับผม
มากับมาวันสินเกินมื้อนี้
โอ้ย
นักล่าวันศิลป์เนาะเพื่อน
เราต้องการว่า
อืม
ครับครับ
สุดยอด ขอบคุณนายพรานทุกคนครับมื้อนี้สุดยอด
งั้นข้าวดาวนี่ก็เลยเด้อครับเด้อครับผม
เขาจากบ้านมาเด้อแค่
นะครับ
ดาวมันได้พอ
เอาเขา
บ้า
ถ้าเอาขี้
ข้าวหยังกับ
เขาอีก
จักรวาล
จักรวาลมาสั่นเพิ่นว่า
ตายแข็ง
ดาวมันหน่อยเพิ่นว่า
เรามีไว้เบิ่ง
อืมอืมเด็กหน่อยโพดว่าซั่นเพิ่นว่า
ไม่ใช่เป็นกาแล็กซี่ป่ะ
เขาเอิ้นหยังก็ข้าวดาวติ
เขาใต้เขาสอบเด้
ก็เลยว่า ก็ว่าเราสิแบกแนวว่าซั่นเข้าจักรวาลมาซั่นเพิ่นว่า
เฮ้ยภูเขาดาวดิ
อืม
เดี๋ยวมาชิมออมหนูอยู่ทงน้ำกันพันเทพครับ
บรรยากาศครับ
คือมีแต่แนวเพชรๆใช่ปะ
อืมโอเคครับแล้ว
เพิ่นมากครับ
กินเกเรกันนะ
กูว่าเดี๋ยวนี้เราปืนฮ้อนแล้ว
ปลาเกีย
เดี๋ยวก็จะกินไข่นั้นก่อน
บ้า
มีอ้อยตัวนึงเขาตัดพันออกว่ามันลงมาอยู่คำเขาบ่
บอกแม่เนาะ
ว่าแม่นบ่วง
วะอยู่เลย ยังไหนกันเนี่ยวะของแท้เบิ่งแล้วเหมือน
เธอไปออกไปหน้า
การทายว่าแบบนี้มึง
บ่ฮู้คุณว่า
ทั้งแพ้อย่างเดียว
แกงของเฮาเด้แต่ว่า
ครับ เพิ่น
ตอนน้องคมบ่เด้
ทีมงานเพิ่นอยากมาให้
พลิกปั๊บ
แนะนำช่องเพิ่นที่จริงเพิ่นดังก็ทุกผมหมดละ
ผมมีเลยแบบต้องเอาเสียนี่
ให้อ้ำให้ปุ้ย
เรากินเขาเรากิน อันนี้คือน้ำผมว่าดีครับ แนวใหม่หลากหลาย
อืมแต่เอกลักษณ์ภายใน
อีกลักษณ์ภายในมัน
อืม
แต่นอนไทยยังอาบมัน
เดี๋ยวครับ
หลำดับไปเลย
อืม บรรยากาศดีครับอ้อมหนูนัวอีหลี
เฮ็ดได้ไหน เมื่อวานมีแก้วอยู่
ได้ครบทุกอย่างเลยวันนี้ทั้งนกทั้งหมู
นี่ครับ
ครับ
ครับได้กินง่ายครับบอก
นี่ครับ
ธรรมดาเขาจะดึงออก
บอกมาเขียน
นี่ครับต้องยกให้ผู้นี้ครับอ้อมหนูมันแซ่บอีหลีครับ
ครับ
ให้พุ่ม
ที่จางกระชับ
สามกษัตริย์
เฮ้ยนี่ครับ
บ่ได้ธรรมดา
ผู้เพิ่นนั่น
แบบนี้ต้องกันโอ้ก็ต่ำในพอดีครับ
หาหนูหาจริงแต่เสียดายที่ตัวแรกนะครับ ฟันสั้นตอกหน่อยโอ้ย
เป็นไงครับ
โดดเข้ามาจะมาขยมต้นบักต้นบักแข่งใส่พร้อมเนาะ
แม่นนู้ตรวจเจียทานเลยแหละ
บ้าตอนกางเกงบ่ได้บ่เพื่อน
ย่อมตายแล้ว
บ้า
แสดงว่าเขาจะมีอนาคตได้แค่
บ้า
กินน้ำมึงอ่ะชิมชิมชิม
โอ้เขากินแล้ว
ลองจะได้อันแน่ยังเป็นยอมแพ้เราไหมชิม
เออบุญซิม
สุดยอดครับมื้อนี้แซ่บอีหลี
ของแท้
กินข้าว
แข็งเลย
นอนบ่นอนในกล่องเฟียง
บ่ครับเดี๋ยวผมพานอน
นี่สอดหนูด้วยเนี่ย
อืม
โอ้ยอย่าพานอนเถอะเว้ย
เราเอาเพลงลงได้
ไปสินอนก็นอนโลดใครว่านอนน้ำไผ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเพลงลงได้บ่ดิ
กับเสียบดีครับ
อืมอืมครับ
มันเป็นเนี่ยฮ้อนดินเลยบ่จะจัดเลยบ่
เราหูได้ว่าต้องเสียงดังเลยแล้วก็แล้ว
กับน้ำมันฮ้อนครับแก้หนาวครับ
อืมเอา
เรียบร้อยมาที่
โอ้นะครับ
โ
โอ้ยบรรยายให้ผมฟังแหน่โอ้ย
อีกแล้วนี่แหละว่า
บ่เนี่ยเขากันเหมือนอันนี้เขาตัดมาเต็มที่
โอ้ผ่านแล้วนี่อันนี้
อืม
บ่ทันได้
กลับมาแล้วสุดยอด
ในการดีครับ
อันนี้อยู่
ใช่ครับ
เจเล่ยังเยอะเพีย
บอกเลยว่าครับอันโทรศัพท์ไว้ไกลๆเนี่ย
แนะนำเนี่ยเออโซ่เลย
แนะนำนะ
ทำหูไหมสดไหม
<laughs> ถามเบิ่งด้วย
โอ้แน่นอนหลีแม่นบ่เห็นเนาะภูมิใจเด้เนาะโอเคอีหลี
เพื่อน
เอ้ครับเบื่อครับแกกินข้าวกินน้ำ
เฮ้ย ถึงจนจะรวยแต่ว่าคุ้ยบ่ส้นแต่ว่าคุ้ยบ่มีเขาก็
เนี่ยความสุขเราเด้
เออ
ความสุขของกะทินะ
เด้อ คิดได้ยังไงเพี้ยน
บ้าแม่งยังเป็นอย่างนึงได้ ย่ามมันออกมามันก็มีปีกบินไปได้
เด้อ
นี่
นี่ครับ แซ่บอยู่บ่ครับเนี่ย
บ่แซ่บเราบ่กินต่อดอกแบตเบิดเรายังกินต่ออยู่นี่
โอ้ยแซ่บแล้วล่ะ
ยังเยอะ
บอถือไว้เพื่อมีแบตด้วย
แซ่บจนสิอิ่มล่ะ
เพื่อมีแบต
อันนี้ต้องขอบคุณเชียงนนท์นะแซ่บมาก
แม่นแซ่บมากครับฝีมือกุ๊กทุกคนล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดคลิปก่อนมาเนี่ย
ทีมงานทุกคนล่ะครับ
เดี๋ยวปิดคลิปก่อน
เก็บไว้ใจ
แซ่บมาก
นั่งกินเลยบัดนี้
หน่อยโพด
มาเด้อครับมาเด้อลืมเอิ้นกินเขาวตัวนี้โอ้ย
ครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยว
ลืมครับ
วันนี้มา
สูตรเฮาว่าที่เฮาเฮ็ด
หน้าบวันพื้นเมืองนะครับ
โอ้
ครับ
แล้วก็
จะซ้ำนี่กูยังเผ็ดล่ะ
ผู้เพิ่นเฮ็ด
บ่าวเพิ่นบ่พอเนาะ
หาพร้อมเพื่อนน้องเขาเก่งอีหลีเขาหาพร้อมเนี่ย
เพื่อความเดียวได้กินได้
เอาจัด
รายการนี้ด้วยครับ
ให้อย่างเดียวเนาะ
แล้วก็ 13เมษาบ่
จัดเรื่องพริกเลยเนาะ
สิบ
แล้ว
ครับ
13เมษาแล้วก็
อีกซีนหนึงมันกับเดะๆครับผม
เด
นี่คนที่ได้หลายกว่าหมู่
โอ้
นี่
ปัจจุบันนะครับให้แนะนำตู้
ตู้
ใส่แต่ตู้ครับเนาะ
เขานำเสนอได้แล้ว
บ่คมจักเทียเนาะ
ว่าตู้ของเขานะครับ
เออแฟน
โอเคบัด
อยู่ในเรื่องอะไรเพิ่นคมหมดเด้เพื่อน <laughs> เอาเด้อัน
โอเค
นี่ครับบ่แม่นอันผมอันนั้นดอกเว้าในเรื่องอันการอันเพิ่นน่ะนะ
ครับ พอกันคลิปหน้าครับกับนายคำทัวแล้วก็
ครับ คันตู้แล้วก็แหลมไม่ก็ได้ครับมันก็
คอยติดตามมั้งครับว่านายคำทัวจะเฮ็ดคลิปหยังอีกต่อไป
ตู้ได้เหรอ
เปลี่ยนชื่อบ่ได้บ่
คอยติดตามมั้งนะครับคอย subscribe พร้อมนะครับ
ในกล้องใหม่ กล้องนี่เป็นตู้กล้องเป็นแหลม
อืม
นี่ไหมตำหุ้งไหม
นี่ครับตำหุ่งสุดยอดมาก
ลองช่วยเบิ่งกันนะ สิง
นี่ครับ
จบแล้ว
ลองสดเบิ่งกันนะ
เดี๋ยวผมจะกินอัน
ฝีมือเพิ่น
ตำหุ่งแอนตำแตงครับผม
แซ่บทุกอย่างครับ
ว่า เอ้ย
นี่นะครับ นี่ครับเป็นหยังเขาเอิ้นแอนตำแตงครับผม <laughs> ตำหุ่งแอนตำแตงและนี่บักแตงครับ
เออ
เฮ็ดบ่ผม
ยังเมียงปลาเผาเลยครับ
บ่ได้ดอก
แซ่บทุกอย่างครับอันนี้ซุปอันซุปบักแปบ
ไปบ่รอด
ขอบคุณอะไรครับบัดนี้เดี๋ยวผมขอย้ายกลับไปก่อน
เด้อเพื่อน กลับบ่
กลับนะครับบัดนี้
อีกหน่อยครับอีกหน่อย อีกหน่อยบ่ครับ ได้การแล้วบ่
ในการแล้วเราเมื่อแล้ว
โอ้บ่
บ่เบิดเราอะเป็นมีเงิน
ไปหัน
นะครับบรรยากาศในวง
ลูกอีสานมาประมาณ110เลยละ
เจ้าบ่าวเมื่อกี้นี่
130
บ่
โอ้ร้านเคียนเนาะแม่นบ่
โอ้เรา
แมนอยู่ร้านเขาเจ้า
ว่า
แม่นต้องกับ
เขาเจ้าเลยกินหลาย
ทำหน้างานน่ะ
อืม
ธรรมดา
หมอลำแล้ว
เขาขายสอดแจ้งเนาะ
แม่นครับ เพิ่นก็หากินในช่วงจังหวะนี้แหละครับ
เอา
มันธรรมดา
แมทเบิร์ดเพื่อน
เบิดแล้วครับ
โอ
หมดแล้วเก็บไว้ที่ไหนอยู่
้ นะครับ บรรยากาศรอบ
ถ้าเรา
แซ่บมาก
บวงยุ่งหน่อย
อ่อมหนูทุกอย่างแซ่บเบิดมือ
โอ้ยเราไม่ไทย
โอ้เผ็ดโอเคครับเดี๋ยวไม่กินนะ แซ่บดูแนว
ครับ
อากาศดีมาก
ขอบคุณครับ
ไม่ยิ้มนะครับพ่อไม่ยิ้มนะ
ครับ
โอเคครับ
ทีมงานบ่าวไทบ้านเด้อแล้วครับช่องคนอีสานบ่าวคนเมืองครับ
เดี๋ยว ปิด
ครับผมครับครับครับ
ในอันครับ
โอ้ประกาศให้ผมนะครับ
ประกาศเลยกันนะ
ปิดคลิป
ถึงจะรวยจะจนแต่ก็คนเหมือนกันกินขี้ปี้นอน
ฝากติดตามด้วยนะครับผม
อ๋อครับผม
กันครับรายการนายอันครับ
นี่ครับในช่องของเพิ่นครับ
ครับ ฝากติดตามนะครับรายการนายอันพิมพ์กับไปรถใน YouTube
นั่นแหละครับ
พิมพ์เข้ามารายการนายอันครับ
สุดยอด
ก็ฝากไปทุกคนเนี่ย
ครับฝากด้วยครับ
ฝากไปทุกคนเนี่ย เอ้ยไปซื้อทุกคนเนี่ย
ฝากไปทุกคนแหละครับทั้ง
ทุกคนผู้ใด
และรายการนายอ่อนทัวร์
คน พันปืนเมี่ยงลูกอีสานครับ
อืม
นี่
นายอ่อนทัวร์
นายอ่อนทั่วครับ
ครับครับครับ
ครับ
ฝากติดตามรายการผมนะ
นั่นนี่เอกลักษณ์ของพี่ที่สุดยอดอีหลีครับ
ช่วยกันเบื้องให้มันได้เป็นหมื่นๆครั้งนะครับเป็น
ครับ แมนติดตามเพิ่นได้นะครับเด้อเพิ่น
นี่เราซื่อสัตย์ยุติธรรมเที่ยงตรงเที่ยงที่รี่
เออ
กินเขาด้วยครับเวลา
โปรดเรียกกันว่าเพื่อนโปรดเรียกโปรดพิจารณาเบอร์หนึ่ง
เที่ยงตรงนะ
เออ
เบื้องให้ได้เป็น
ซื่อสัตย์จริงใจ รับใช้ประชาชนใช่ไหมเบอร์หนึ่ง ครับผมโอเค เลยครับ
แล้วเราดี
เสียบบักอ้อมหนู
ครั้งนะครับเด้อ
แมนครับครับครับขอบคุณครับ
ต่อไปก็จะเปิดเพลง
ทีมงาน
เพลงมันดี
บ่าวพันธุ์เมืองและทีมงานบ่าวไทบ้านครับทีมงานทุกคนครับขอบคุณหลายๆครับ ติดตามซองเด้ออยู่ดีมีแห้งครับผมสวัสดีครับ โอ้เดี๋ยวเพื่อนเพื่อน
แม่ยังบ่เลย
เด็กๆก่อน สวัสดีครับจะครบสูตรสวัสดีครับ